เช้านี้นะคะเป็นเวลาตีสี่กว่า
บันทึกการเดินทางของพวกเราสี่คน สามวันสองคืนที่ Chaingmai ร้านแรกคือร้านโกเผือกโกดำ
เธอ
ต่อด้วยเช่ารถมอไซค์ ขับรถ
คืนนี้เราได้อยู่ด้วยกัน
กิน แล้วก็เที่ยวในตัวเมือง รวมถึงขับไปม่อนแจ่มด้วย
อาจจะไม่เพียงพอ ให้เรานั้นชื่นชมพระจันทร์ อย่างที่เคยเฝ้า
ระหว่างทางเจอคาเฟ่ริมน้ำ ก็เลยแวะสักหน่อย เอาเท้าจุ่มน้ำ น้ำเย็นมาก
ตอนนี้นะคะ
ถ้าพระอาทิตย์เลือนหายเธอจะอยู่กับฉันใช่ไหม
นี่นะคะทางเราก็ ลงกันมาที่เรียบร้อยนะคะ ส่วนฝั่งทางบกนะคะ
อยากขอมีเธอ กายจะพาให้ใจ เราเต้นไปพร้อมกัน
ต่อไปนะคะ ก็ฉุบเลือกเตียง เอ้ยโอนออกเลือกเตียงกันนะคะ
มา
โดยเอาเตียงนี้ก่อนนะ
โอเค
นายออก นายออก มา นายออก
ถ้าพระอาทิตย์เลือนหายเธอจะอยู่กับฉันใช่ไหม เธอยังไม่รีบไปไหนอยากขอมีเธอข้างกายจะพาให้ใจ
วุ่นวายก็คือวุ่นวายจริงๆ แต่ว่าถามว่ามีความสุขไหม ก็คือมีความสุขมาก เอาแค่อยู่ด้วยกัน ก็ happy แล้วอะไม่ต้องทำอะไรเลย ตีตูดไอ้อ้วน
กับเพื่อนยากนะคะ ยากจริงๆ ทำชีวิตยากมาก เวเลยฝนก็ตกดูค่ะ
อยู่กันที่ร้านต่องเต็มโต๊ะ ไม่ต้องร้านต่องก็เต็มโต๊ะทุกร้านที่เข้า ร้านกาแฟรีเทโดที่ดีกรีของเจ้าของร้าน ลาเต้อาร์ตอันดับหกของโลก เชฟปุ๋ยบอกว่ายังไงก็ต้องมากินร้านนี้ให้ได้ โอเค
ในคืนที่ดาวเต็มฟ้าขอแค่เพียงเธอหันมา พาให้ใจ เราเต้น
จับคู่ จับคู่
อะไรกัน
ก่อนห้องไหนก่อนยังไม่รู้ห้องไหน
มึงอะ
ไม่เราต้องไปห้องนู้นอยู่แล้วเพราะว่าไอ้ปุ๋ยมันนอนเตียงเดียว
ไปไหนกันอะ
กินข้าว
เดี๋ยวคอยดู story กินข้าวนะคะ มาถึงเชียงใหม่ก็ต้องสร้างตำนานหน่อยเปล่า
เราจะเข้าไปหาเพื่อนกันนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าเพื่อนเราเมาหรือยังนะคะกึ่มกึ่มค่ะกึ่มกึ่มน่าจะกึ่มกึ่มอะค่ะ
Don't never stop if you wanna be on top, bitch.
Low waist, fat
หลังจากนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
Tap in. Diamonds dancing on your neck, nigga, tap in. Tap, tap, tap in. Fucking nigga, get rich, bitch, tap in. Tap, tap, tap in. M L B, I
อยากให้เธอที่รัก
Tap, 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 tap. The bag of eight figure nigga. Face on Zaddy, pockets on Jigger. You better get the car to make it swipe like Tinder. Private villa in the fur chinchilla. When he post me, all the hoes get sicker. Up for a killer, I don't need fillers. Never been a lame, so the real bitches feel it. Zaddy on the FaceTime, you can never take mine. End up on a dateline, uh, uh, uh. Rich with no day job, bitch hit your wop wop. Always on the court side, uh, huh, huh.
เด็กเหี้ยนี่เขาก็เห็นไปไหนเดี๋ยวเราเอาจะเอาเพื่อนเราไปไหนอะ เอาไว้ไหนเอาไว้ไหน เอาไว้เวนของเพื่อนเรา
ตอนนี้ บีบีก็เกาะหน้าต่างเต็มที่เลยนะคะ สู้ไหมคะ จะถึงแล้วค่ะ
ไงอะตำนานข้าเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่ <laughs> เป็นสาวเชียงใหม่ มื้อเช้ากันที่คั่วไก่นิมมานแก้แฮงกันหน่อย เพราะเราคือตำนานที่ยังมีลมหายใจ แต่เกือบจะไม่มีลมหายใจแล้วจะตาย
บีบีเราอยู่บนรถนะคะ เพราะว่าบีบีเป็นไงคะ
ตายแล้วค่ะ สลบแล้วค่ะจะอ้วกแตกนะคะ
ตำนานบีบี บีบีค่ะ แวะสักการะพระธาตุดอยสุเทพ และวัดอุโมงค์
ใส่แมสใส่แมส
ใส่แมส ดูพวกมันดิ อืม enjoy eating
แดโอบอ
กินเผื่อพวกกูด้วยนะ โอ้ย อืม ในที่สุดนะคะ
ก็ได้กินก่อนกลับนะคะ
ค่ะ อือหือค่ะ เดี๋ยวไปชิมกัน
ค่ะบนรถค่ะ
เราจะมาชิม
ลูกชิ้นเห็ดหน้าวับ เปิดแมปก่อน
ไม่เย็นหรอกพี่ อ้วน อ้วน
ไม่
จบทริปแบบคนเทาๆ วัดก็เข้า เหล้าก็ดื่ม See you next trip.